เฮานี่ เงินเฮานี่แหละซื้อ
โอ้ย
ซื้อมาช่วยเฮาก็ได้
โอ้ย สาธุ สะบุญเอ้ย จะมาเบิ่งพละของนางเมนี่เนาะ เพิ่นเข้าโฮงหมอโฮงหมอก็เพิ่นมาสุดมาช่วย ทางนี้ก็อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บมีแรงไปจะมีแต่สะบุญเอ้ย บุญค้ำนำสู่เจ้า
โดย โดย นะ เฮาก็ซอยซ้ำเฮาซอยได้แหละ เฒ่าเอ้ย น้ำนี่ไว้กิน
โดย
เจ้าหั่นแหละ
เฮาก็สิไว้อยู่ในนี่ บ่เป็นหยังดอก
ทางน้องเพิ่นก็รู้สึกโต
ใจดี ใจดีๆ บ่ต้องค่อยใจ
บ่ต้องไห้ อยู่นำหมอเนี่ย เพิ่นผ่าตัดให้เรียบร้อย เอาออกแล้วแล้ว
หมดแล้วพยาธิตัวมัน
โดย
ดีแล้วก็ดีแล้ว
ดีแล้วบัดนี้ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันกับช่องแม่บุญมาอีกแล้ว มาพ้อกันมื้อนี้ทั้งสาวบุญก็ยังอยู่ในโฮงหมออยู่พี่น้องเอ้ย สาวบุญกำลังว่าสิกลับบ้านเนาะ สาวบุญก็เลยออกไปซื้อเป็นน้ำกินแน่ สาวบุญออกไปซื้อน้ำกินแล้วก็ซื้อกระโถเนาะ หรือว่าซื้อถุง ซื้อกระดาษทิชชู่มาไว้ ทางแม่ตู้เพิ่นก็บ่มีเงินเลยว่าซั่น สาวบุญเอ้ย เฮ็ดจั่งใดซอยข้อยแน่ซะ ทางสาวบุญก็เลยเอาเงินตอนนี้สาวบุญก็ใช้เงินส่วนตัวของสาวบุญเนาะ เพราะว่าสาวบุญก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวบุญก็คิดว่าเป็นลูกเป็นเต้าเนาะ แต่ว่าสาวบุญก็คันสิซอยหลายอีหลี สาวบุญก็บ่มีคือกัน สาวบุญก็ซอยส่ำสาวบุญซอยได้ไปก่อนเนาะ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ถ้าว่าบ่ซอยตอนนี้จักสิซอยตอนใด สาวบุญก็ได้ สาวบุญก็ได้ออกไปซื้อเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาค่อยค่ำลงแลงเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้รู้สึกโตอยู่ตอนนี้ เพราะว่าทางเพิ่นผ่าตัดสำเร็จแล้ว เพียงแต่มื้อตะกี้นี่ก็ไฟฟ้าดับพี่น้อง ดีโทเพิ่น ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไฟดับเนาะ ตอนนี้ทางพ่อตู้แม่ตู้ก็มาแล้ว สาวบุญก็สิลากลับ แล้วก็สิไปอันทางพ่อตู้แม่ตู้ก่อน แล้วก็ซื้อน้ำกินแน่ เป็นเงินส่วนตัวสาวบุญนี่แหละ แล้วก็ซื้อกระดาษทิชชู่แน่ ซื้อถุงยาง แล้วก็ซื้อกระโถเนาะ มาเตรียมให้ทางแม่ตู้ซอยลาวไปก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดสาวบุญก็ มีบ่หลายเนาะ ตอนนี้ทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นก็ช่วยไปนำแน่ส่วนน้อยเนาะ เพิ่นก็ฮู้ว่าทางน้องบ่มีหยัง ทางน้องก็ถืกการช่วยเหลือมา ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นก็เลยอนุโลมให้ ก็ยังดีพี่น้องเนาะ สาวบุญก็ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจทั้งแพทย์ทั้งหมอคือกัน ทางหมอลาวเฮาเนาะ อยู่โฮงหมอแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้อง เฮาบ่มีก็คอยเว้าคอยจากับเพิ่นเนาะ เฮ็ดจั่งใด ซอยกันได้ก็ซอยไปก่อน ทางเพิ่นได้ว่า ซอยได้ก็ซอยไปก่อน เอาชีวิตคนไปก่อนว่าซั่น มาพี่น้อง เดี๋ยวสาวบุญก็สิเอาของไปให้ทางแม่ตู้ก่อนเนาะ ไปเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใดทางน้องเพิ่น กี้นี่ยังบ่ทันได้ฟื้นอยู่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็รู้สึกโต
หายใจดีๆ หายใจดีๆ บ่ต้องท้อใจ
บ่ต้องไห้ อยู่นำหมอเนี่ย เพิ่นผ่าตัดให้เรียบร้อย เอาออกแล้วแล้ว
หมดแล้วพยาธิตัวนั้น
โดย
ดีแล้วก็ดีแล้ว
ดีแล้วบัดนี้
เป็นหยัง
สู้ๆ
ใจแข็งๆ
บ่ต้องไห้ อยู่หมอแล้วลูก
มันก็ได้ออก
ทางมี
นอก
โดย นอนพักเด้อ อันนี้เพิ่นมาขายผ้าเย็น ซื้อเอาผ้าเย็นมาเช็ดเด้อตู้เด้อ
โดย
เฮาซื้อมีน้ำกับกระโถมาไว้ให้เจ้า เฮาออกไปซื้อคือนี่ เซาไวเด้อแม่เด้อ จักหน่อยแม่เมือเด้อนางเด้อ บ่ต้องปากดอก ปากบ่ได้ก็ได้ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่สิมาใหม่เด้อ
แม่ก็ทุกที่ โอ้ย
บ่ต้องไห้ บ่ต้องไห้ เข้มแข็ง เข้มแข็ง อย่าไห้ มีพ่อ มีแม่เฒ่า แม่ก็มา พ่อเฒ่าก็มา ให้กำลังใจเจ้า สู้ๆ ก่อน อันนี้ ลูกต้องเข้มแข็ง เซาอยู่ดอก เพิ่นผ่าตัดเอาให้ก็ จับวิดแล้วก็มีแต่เฮา ลมเฮามันร่วงเพิ่นก็ให้กินเนาะ บัดนี้เนาะ
โดย เพิ่นก็เอานมเอาหยังให้กิน
โดย
นมแล้วก็ข้าวเปียกน้ำ
โดย โดย เพิ่นว่าหยังเฒ่า
ยังบ่ได้ยิน
เว้าบ่ได้ก็บ่ต้องเว้าลูก บ่ต้องปาก เจ็บแผลบ่ต้องปาก บ่ต้องเว้าเนาะ
หมดเท่านั้นแหละ
สิแล้วคนเฮานะ คันอยากเบิ่งไผฮักไผแพงเฮาให้เบิ่งยามเจ็บยามเป็นเด้อ ญาติพี่น้องคือกันเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นเว้าอยู่ เบิ่งกันได้ก็เบิ่งยามเจ็บยามเป็น ค่ะ เดี๋ยวสิออกไปทางนอกก่อนบัดนี้ ออกมาด้านนอกนะแม่เฒ่า อันนี้เฮาเอาใหญ่มาให้ ก็เจ้าสิ อันนั้นเจ้าเอาถุงยางเด้อ
โดย
มีถุงยางเฮาก็ซื้อมานี่ อันนี้ โดย ก็จะเซ็ต
โดย
น้ำนี่เฮาซื้อมา เฮานี่ เงินเฮานี่แหละซื้อ
โอ้ย
ซื้อมาช่วยเฮาก็ได้
โอ้ย เอาสาธุสบุญเอ้ย จะมาเบิ่งพละของนางเมนี่เนาะ เพิ่นเข้าโฮงหมอโฮงหมอก็เพิ่นมาสุดมาช่วย ทางนี้ก็อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บมีได้ ไข้อย่ามีเด้อสบุญเอ้ย บุญค้ำนำสู่เจ้า
โดย โดย นะ เฮาก็ซอยซ้ำเฮาซอยได้แหละเฒ่าเอ้ย น้ำนี่ไว้กิน
โดย
เจ้าหั้นแหละ ทงนี่เมี้ยนเด้อ ไว้โล โดย ได้จื้อ ใช้เครื่องของเจ้า
นี่แหละ เครื่องก็อยู่ในนี้ อันนี้กระเป๋าเครื่อง กระเป๋าหมอน
เสื้อน้องนะเอามาเมี้ยนนี้ อันนั้นบ่แม่นของเจ้าบ่กระตา
บ่ ของเขา
เจ้าบ่ได้มีมุ้งมีหยัง พ่อเฒ่าลาวเอามาให้อยู่บ่
บ่ เครื่องน้องเมนี่ฮะ ซื้อสิ้นพอได้ถ่ายนี่ก็ 40 พัน พอได้ถ่ายสิ้น กินได้จ้ะ
เจ้าก็อยากกะกินข้าวกับพวกพ่อเฒ่าอยู่ พ่อเฒ่าลาวเข้าไปนั่นน่ะ เจ้าก็ไปนี่แหละ เฮาก็ เพิ่นว่าจักหน่อยโพ้นค่ำผู้เพิ่นจั่งสิเอาน้องออกมาห้องพักข้างนอก
โดย
ผ้าแพรกับพ่อเฒ่าลาวเอามาแหละ ปูนอนให้น้องเพิ่น เจ้าก็อยู่หั่นแหละ ยังแต่มียุงแหละเนาะ ลาวเอามุ้งมาอยู่บ่จั่งใด
ยาและบ่มีก็ยาและ มันก็ไล่คนอยู่ พัดลมเอาเขาเปิด อันน้ำเขามันแจ้งเด้ อันเฮาเอามุ้งมากางก็มันก็เกะกะ
เกะกะหมู่เนาะ
แม่น นะ มันบ่แม่นเฮานอนนอกเด้ เฮาก็นอน เฮาบ่ได้นอนดอกมื้อแลงนี่
ก็บ่ได้เบิ่งนอกหั้นแหละ
นั่งเที่ยวไปเที่ยวมาแล้ว นอนบ่ได้ดอกแม่ตู้นี่
เจ้าก็เบิ่งได้เครื่องของเจ้าเอาใส่ถุงไว้เด้อ เป็นน้ำ
ใส่กระเป๋านี่แล้ว ใส่กระเป๋าก็สิไว้อยู่ในนี่ บ่เป็นหยังดอก เฮาก็เที่ยวไปเที่ยวมา
ซื้อเฮาก็บ่ได้เอาน้อย เอาอันใหญ่เฮานะ เอาอันใหญ่ใส่ถุงยาง ถุงยางก็เมี้ยนจบดี
แม่น
ซื้อกินนี่พอดีเบิด 70 พัน เฮาก็ได้ น้ำในแหละมัดไว้ให้เจ้ากิน
แต่ซื้อผ้าห่มกับอันนี้ก็ยังแสนปลายแล้ว แม่ตู้ซื้อนะ เอ้า ผ้าห่มก็ 70 อันนี้ก็ 40 อันนี้ 110,000 แล้ว
แม่นๆ
<laughs> บ่ซื้อไปได้แม่เฒ่า พอได้ แม่น พอได้เปลี่ยน
แม่นแล้ว เฮ็ดจั่งใด ยามมันเป็น มันก็เป็นเฒ่าเอ้ย
แม่น ไผก็บ่อยากจะคนแล้วเนาะ
ใส่กระสอบไว้โลดเสื้อเพิ่นน่ะ
ไผก็บ่อยากเป็น
คันพ่อเฒ่าเมือก็
ใช่ พ่อเฒ่านี่เอาเครื่องเมือแหละ สิเอาเครื่องซักตัวนั้นแหละมาให้เพิ่นเปลี่ยน ຫັ້นนะ กับเครื่องแม่ตู้
ให้ผู้น้องแหละ ซักให้น้องแน่ ให้เอื้อยแน่ นางไม้หั่น
ซักแล้วเครื่องเพิ่นอยู่พุ้นหั่น ผู้เครื่องอันอยู่
อยู่เฮือนมันบ่
บ่ อยู่เฮือนแต่พี้ เครื่องเพิ่นถือไปบ่หมดหั่นน่ะ
เออ เอามามื้ออื่นจะพ่อเฒ่ามา แม่น คันว่าพ่อเฒ่าลาวสิมาแวกให้ลาวหาพับมา พอได้เฮ็ดน้องเปลี่ยน หาส่งขาสั้นอิหยังแล้วแนวนุ่งสำบาย
แม่น ส่งขาสั้นนุ่งสำบายกับเสื้อแขนสั้น
หากกลางคืนน่ะอยากให้นุ่งส่งขายาว เพราะว่าย้านมียุง
แม่น
เฮาก็มื้อนี้มันค่ำแล้ว บางทีเฮาก็สิเมือก่อน
แม่น
มื้ออื่นพู้นแหละเฮาสิมาใหม่แล้ว โดย เฮาก็ได้แวะมา
แม่น
เยี่ยมเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดสายยามเจ็บเป็น บางทีมื้ออื่นคันเฮาบ่ได้ลงมาพี้โลด เฮาก็บางทีเฮาอาจสิเมือทางเฮือนน้องก่อน
เอ้า สิจัก
บางทีเฮานั่นสิเมือทางเฮือนเพิ่นซะก่อน
โดย
เพราะว่าคันเฮามาพี้โลด ย้านว่าทางเฮือนทางหยัง ย้านงัวย้านหยังมุ่น
แม่น
น้องเพิ่นใส่แล้วล่ะว่ากระจอก
แม่ก็เว้า จะใส่แล้วบ่ กระแจเฮือนกระแจฮั้วน่ะใส่แล้ว ใส่หมดแล้วว่ะ ออกมาแล้วก็จอดรถไว้ เพิ่นงับกระแจประตูฮั้ว
เอาไว้ อ่ะ
ให้มันแล้ว
โดย
บ่ได้ปะทางใด เพิ่นว่า จะบ่หลงบ่ลืมบ่ เฮาบ่หลงบ่ลืมมันแม่เอ้ย ว่าเฮาใส่หมดแล้ว เฮาจั่งมา
โดย
เฮาลงมามื้อเช้านี่ เฮาก็ครึ่งรถบ่แพ้ เพิ่นก็นั่นเพิ่นเจ็บข้างหมด พากันโมดลงมาหั่นเด้
รถล้มเลย
รถล้มเลย ทั้งคนทั้งรถ โอ้ย เจ็บคอตีนหั่นเด้ จั่งเอาสกอตมันเขียนนะ
มาเป็นนั่นแหละ เอาลง บ่ให้พ่อเฒ่าไปฮับเอาอยู่พุ้น
อ้าว เดี๋ยวพ่อเฒ่าจะไปอยู่ แม่เอ้ย เฮาไปเองก็ได้หั่นนะ เพิ่นว่าเฮาไปเองก็ได้ เฮาค่อยไปหั่นนะ
โดย
ก็คือว่าเพิ่นสิล้มแนวนั้น แม่ตู้ก็ดี เพิ่นมาเพิ่นเล่าให้ฟัง โอ้ยเนาะ จะมาสาบุญแข้งบ่หักเนาะ แม่ว่า มันเจ็บเด้ เวลามันเจ็บแฮง มันเจ็บปั๊บโลด แล้วก็ลงครึ่งรถมันเอาลงเลย เป็นจั่งใด
โดยก็ยังดีแล้ว น้องเพิ่นน่ะรู้สึกโตแน่แล้วเนาะ แม่เฒ่าเนาะ
โดย
มีแต่ทางหมอเพิ่นว่าค่ำจักหน่อยจั่งสิเอาออกมาห้องอันพักคนเจ็บพี้เพิ่นว่าเนาะ โดย เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในบ่อนห้องทางผ่าตัดเนาะ เพิ่นผ่าตัดแล้วเพิ่นก็ให้พักอยู่หั่น ให้ทางน้องเพิ่นรู้สึกโต หรือว่าให้น้องตีงคิงได้เพิ่นว่า
6-7 โมงพุ้นเพิ่นเว้า
ทางหมอว่าตีงคิงได้แหละ เพิ่นจั่งสิย้ายห้อง ตอนนี้น้องยังขยับโตบ่ได้ มีแต่รู้สึก แต่เพิ่นก็เว้าได้ว่าหยังเพิ่นเว้านะ เจ็บเพิ่นว่า
เพิ่นยังเจ็บ
เจ็บแล้วยังใหม่ว่า
เพิ่นยังเจ็บยังแสบอยู่
เจ็บยังแสบ โดย มีแต่อัน ให้ขยับโตได้ว่าซั่นซะ ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นว่าเนาะ มีแต่คอยให้กำลังใจทางน้องเพิ่นเด้อ พี่น้องเอ้ย ฝากมาเป็นกำลังใจให้น้องแน่ เฮ็ดจั่งใดน้องเพิ่นก็คือเห็นนี่แหละ ทุกคนก็ฮู้อยู่เนาะว่าชีวิตจริงของน้องเป็นจั่งใด กำลังสิเริ่มเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน กำลังสิดีใจ ทางเฮาก็เห็นน้องมีเวียกมีงานก็กำลังแบบว่าให้น้องเพิ่นสร้างโตนะตู้
โดย
กำลังว่าสิปล่อยมือและสิอยู่ห่างๆ
โดย
ให้น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานและเบิ่งน้องว่าน้องเพิ่นสิเฮ็ดได้ดนส่ำใด ก็ติดตามเบิ่งน้องเพิ่นอยู่ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มาเยี่ยมยามเพิ่น
โดย
กำลังว่าน้องมีเวียกมีงานก็ดีแล้ว พอได้ปล่อยวาง
โดย
ให้เพิ่นรู้จักอันเพิ่งตัวเองหั้นนะ เพิ่นสายเฮาแหละ วันนี้พัด <laughs> สิแล้วพี่น้องเอ้ย โชคบ่ดีหรือว่าโชคบ่เข้าข้างคือเพิ่นว่าอันนี้เนาะ เฮ็ดเวียกได้ 10 กว่ามื้อ หาก็ได้เงิน 500,000 กีบ พัดมาผ่าตัดไส้ติ่งบาดนี้ งานก็จักเพิ่นสิจั่งใด
ยังคงว่าเพิ่นสิไปแล้วเพิ่นบ่มีไผไปบอก และบ่ได้มีไผไปขอบซะ
เพิ่นสิบ่ให้เฮาออกเลยบ่เนาะ
จังว่าอยากให้ทางพ่อเฒ่าบ่สิได้ไปขอบ
แม่น ให้ ทางเฮาน่ะอยากให้
เฮ็ดใบละพักให้เพิ่น
แม่น ทางเฮาน่ะอยากให้ทางพ่อเฒ่าเด้อ ถือสำมะโนไปเด้อแม่เด้อ
โดย
ถือสำมะโนตัวเลขไปแล ให้เข้าไปหาทางโรงงานเพิ่น
โดย
ให้ไปแจ้งเพิ่นว่าตอนนี้ทางน้องเมย์นี่ผ่าตัดไส้ติ่งอยู่โรงหมอแขวง ให้ไปแจ้ง ให้ไปแจ้ง ถ้าพ่อเฒ่าบ่ฮู้ก็มีคนฮู้จักอยู่ละว่าอยู่นำกัน
ฮู้อยู่ เขาบอกนางไม้ก็บอกได้ ฮู้จักอยู่นางไม้
ถึงสิบอกได้ก็ตาม คือเฮานี่เป็นพ่อเป็นแม่เนาะ คือพ่อเฒ่านี่ต้องไปบอกเพิ่น
โดย
ตอนนี้เฮาอยู่โรงหมอเด้อ ยังบ่ไปทำงานได้
แม่น เฮ็ดใบละพักให้เพิ่น
โดยเฮ็ดใบลาพัก เพิ่นสิอนุญาตให้บ่ก็ ถ้าใจเฮาน่ะมื้ออื่นเด้อ อยากให้พ่อเฒ่าแว่เข้าไปเด้อ
โดย มีแต่สิบอกพ่อเฒ่าหั้นแหล้ว
แม่น ให้ลาวอันถือสำมะโนไปโลด
โดย
ให้พ่อเฒ่าไป พ่อเฒ่าน่ะนะอยู่แทนเนาะ อยู่นำน้องเมย์พุ้นตอนนี้ โดย ให้พ่อเฒ่าไปอีหลีเด้อมื้ออื่นเด้อ
โดย
เพื่อว่าน้องดีเซาขึ้นไปแหละ ถึงเทื่อเพิ่นรับอีกหั้นนะ
โดย
ว่าตอนนี้ก็คือเห็นนี่แหละ คันเฮาบ่ครอบบ่บอกเพิ่นคือว่า เอ้า คือบ่บอกมัน แต่ว่าทางน้องเพิ่นก็แจ้งไปอยู่
โดย
ทางน้องเพิ่นก็ได้
มีแต่บอกพ่อเฒ่า พ่อเฒ่า โดย ก็ไปเฮ็ดนั่นนั่น
บอก มีแต่บอกทางพ่อเฒ่าเพิ่น ให้ลาวไปแจ้งทางโรงงาน
โดย
ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด ถึงเทื่อเฮาดีเฮาเซาแล้วเฮาจั่งกลับเข้าไปใหม่เนาะ
แม่น
หาสาแม่เฒ่าเอ้ย จั่งใดก็สู้เด้อ เป็นกำลังใจให้ ไปบ่ต้องฮ้องบ่ต้องไห้ดอก ปลอดภัยแล้ว เพิ่นผ่าตัดออกเลย ใส่ก็ได้เนาะ โดย มีแต่ทางเฮาก็สิขอตัวกลับได้บ่นี้นะ เด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
โดย สบายดีทางแม่เฒ่าเนาะ จั่งใดสำหรับคลิปนี้พี่น้อง สาวบุญก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าพ่อหรือแม่ที่เคยช่วยเหลือน้องเมย์มาเนาะ โดย ตอนนี้ทางน้องเมย์ผ่าตัดเด้อ อยู่โรงหมอ เงินคำก็บ่มี คือเคยฮู้เคยเห็นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากถึงพ่อและแม่ หรือว่าผู้ใหญ่ทุกทุกท่านเนาะ ที่เคยช่วยเหลือน้องมา ตอนนี้น้องก็ ผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะยังแต่การใช้จ่ายเฮาก็ให้ทางแพทย์ทางหมอเพิ่น เพิ่นก็อนุโลมให้นำแน่แต่บ่ฮู้ว่า สิเบิดเท่าใดเนาะการเฮามานอนโรงหมอการใช้จ่ายสิเท่าใด คือเห็นแหละแม่เฒ่าก็เบิดแหละเราก็ได้จักสิไปยืมสิได้ เนาะแม่เฒ่า
แม่น
ฟ้าสาเดี๋ยวขอโตวก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนสำบายดีเด้อ